สวัสดีครับ ความเบื่อความรำคาญความอึดอัดความไม่พอใจมันเกิดขึ้นหลังจากที่มันไม่ได้เป็นไปตามที่หลายคนคิดไว้การจะเอา jdam ไปโจมตีฝ่ายตรงข้ามปิดเกมแบบราบคาบมันทำไม่ได้ในชีวิตจริง หนึ่ง ไทยไม่มี jdam แอดมินจะย้ำเรื่อง jdam เพราะว่า jdam ในวันนี้เป็นสัญลักษณ์ของมโนคติของคนไทยไปแล้วเป็นตัวแทนของความหุนหันพลันแล่นมุทะลุดุดันเกินไปทุกระบบจบที่ jdam ไม่ได้เราต้องรับความจริงให้ได้ถ้าใครรับเรื่อง jdam ไม่ได้ก็แสดงว่ายังไม่ตื่นรู้ยังไม่อยู่กับความเป็นจริงแอดมินก็มีหน้าที่อธิบายให้ทุกคนเข้าใจตามจริงมากที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับ แอดมินเป็นห่วงมาตั้งแต่ก่อนปะทะแล้วแอดมินเล่าให้ฟังไปว่าไทยต้องทันเกมต้องสู้แบบรู้กติกาสู้แบบมีทรงเตรียมเอกสารหลักฐานชี้แจงเพราะแอดมินรู้และประเมินไว้ว่าไทยไม่ทันในเรื่องนี้สังเกตได้จากการแถลงข่าวอะไรต่างๆตามหลังเขมรเสมอช้ากว่าเสมอเหมือนคิดไม่ทันเขาเวลาประชาชนตำหนิก็มารบกับประชาชนมากกว่าจะไปรบกับเขมรและประชาชนบางกลุ่มก็สุดโต่งจะไปยึดเขมรให้ได้จะล้มรัฐบาลให้ได้มัวแต่รบกันเองการข่าวของเขมรจัด production ทุ่มทุนสร้างดึงความเห็นใจจากนานาชาติโกยคะแนนล่วงหน้าไทยยังมาล่วงหลังกันอยู่เลยล่าสุดสหรัฐให้คำแนะนำว่าการข่าวของไทยตามหลังเขมรในเวทีโลกไทยควรสร้างความเข้าใจต่อนานาชาติชั้นเชิงต้องมีเพื่อได้รับการสนับสนุนจากประเทศต่างๆเวลาคิดจะทำอะไรก็ไม่จำเป็นต้องพูดทุกเรื่องโดยเฉพาะคนมีอำนาจเพราะมันจะผูกมัดตัวเองและต้องยอมรับว่ารัฐบาลคุมสื่อไม่ได้ข่าวปลอมข่าวปั่นมากมายปั่นกันเองก็มีไม่รู้เรื่องไหนจริงเรื่องไหนปลอมและการปั่นข่าวทำให้เจ้าหน้าที่ทำงานยากขึ้นจากที่ต้องการสู้แบบมีทรงไปไปมาๆเขมรการข่าวดีกว่าซะงั้นแต่ว่าไทยยังมีโอกาสปรับตัวนะครับ ตอนนี้สิ่งที่เขมรจับประเด็นเล่นงานไทยก็คือการล้อมลวดหนามมันเป็นสิทธิ์ของไทยอยู่แล้วแต่ว่าให้ไทยดูพื้นที่ต้องชัวร์ในเรื่องเขตแดนข้อควรระวังคือการล้ำเขตเขมรล้ำเข้าไปแค่หนึ่งเมตรเขมรเอาไปต่อความยาวสาวความยืดสร้างข่าวได้เยอะเราเริ่มเห็นเขมรสร้างดราม่าเรื่องลวดหนามแล้วที่บอกว่าไทยล้อมลวดหนามไม่ให้เข้าบ้านทั้งคนแก่นั่งรถเข็นทั้งคนอายุน้อยเข้าบ้านไม่ได้ภาพออกไปทั่วโลกไทยต้องเคลียร์อยู่เฉยไม่ได้นะครับว่าบ้านหลังนั้นเป็นของเขมรจริงหรือไม่เขตแดนอยู่ตรงไหนสมมุติว่าเขมรล้ำเข้ามาสร้างบ้านในเขตไทยจริงก็ต้องชี้แจงและก็ต้องมีมาตรการที่เหมาะสมชั่วโมงนี้ดูกติกาก่อนก่อนทำต่อให้ไทยล้อมรั้วถูกต้องตามกฎหมายแต่ว่าเรื่องมนุษยธรรมก็ต้องบริหารด้วยภาพจะออกมาดี อาจจะหาที่พักชั่วคราวให้คนเขมรครอบครัวนั้นถ้าล้ำเข้ามาฝั่งไทยจริงให้สิ่งของช่วยเหลือให้ไปอยู่ฝั่งเขมรก่อนเสียเงินเล็กน้อยแต่ว่ามันคุ้มค่าในเวทีโลกแต่ถ้าบ้านหลังนั้นไม่ใช่ของคนเขมรเขมรแอบอ้างก็ต้องชี้แจงให้ต่างชาติเข้าใจนะครับ เขมรเล่นประเด็นไหนก็ต้องชี้แจงประเด็นนั้นตามเก็บทุกเม็ดแต่ก็แปลกใจไม่มีใครไปสร้างบ้านใกล้เขตแดนขนาดนั้นเรื่องนี้ก็ต้องอธิบายนะครับเพราะต่างชาติเข้าใจว่าไทยไปล้อมลวดหนามปิดไม่ให้ยายหลานเข้าบ้านต้องอธิบายด่วนคนในพื้นที่ต้องออกมาบอกซึ่งบอกได้ดีที่สุดและการล้อมรั้วก็ต้องมีคนเข้ามาดูด้วยเพราะเริ่มมีภาพเขมรเริ่มมาตัดลวดหนามไปขายกันแล้วเป็นการไปสร้างงานสร้างรายได้ให้กับเขมรอีกและตอนนี้การรับบริจาคลวดหนามสร้างรายได้ให้กับมิจฉาชีพด้วยหลอกโอนเงินซื้อลวดหนามให้กับกองทัพก็ต้องดูดีๆนะครับกองทัพออกมาเตือนแล้วว่าไม่มีนโยบายแบบนี้ว่าเขมรแสบแล้วคนไทยเองสถานการณ์แบบนี้ก็ไม่เว้นเหมือนกันนะครับ ตอนนี้เกมของเขมรก็คือรั้วลวดหนามเขมรยื่นฟ้องสองเรื่องหนึ่งล้อมรั้วลุกล้ำเขตเขมรข้อที่สองก็คือผิดข้อตกลงหยุดรบที่ไทยไปทำไว้ที่มาเลเซียผิดข้อที่สามไม่เพิ่มเติมกำลังตลอดแนวชายแดนไทยเขมรก็คือมีการส่งทหารไปดูแลรั้วนะครับผิดข้อที่สี่ก็คือที่ว่าห้ามยั่วยุที่ส่งผลทำให้เกิดความตึงเครียดห้ามสร้างโครงสร้างทางการทหารล้ำเขตแดนของตนเองเขมรศึกษากติกามาเป็นอย่างดีถ้าแอดมินตัดความเป็นไทยออกไปและก็มองเข้ามาจากมุมมองของต่างชาติมันก็ฟังขึ้นอยู่นะครับ แต่ถ้าไทยอธิบายว่าล้อมรั้วเพื่อสกัดการลักลอบเข้าเมืองไปสร้างความวุ่นวายแบบผิดกฎหมายและแสดงภาพการจับกุมสายลับกัมพูชาในไทยแสดงภาพคนลักลอบเข้าเมืองมันก็โอเคอยู่นะครับคิดว่าต่างชาติเข้าใจในเรื่องนี้เพราะว่ายุโรปก็มีการล้อมรั้วเหมือนกันอันนี้ฟังขึ้นแต่ว่าไทยต้องเร่งอธิบายในเรื่องนี้ถ้าไทยปล่อยไว้ไม่อธิบายเขมรจะเอาไปสร้างความชอบธรรมให้กับเขมรได้ไทยจะมาแอคอาร์ตเฉยอยู่ไม่ได้แอดมินเล่าให้ฟังแบบตรงๆนะครับ ในระหว่างการหยุดรบและก็สู้กันด้วยหลักฐานไทยก็พยายามเชิญทูตมาดูฝั่งไทยบ้างว่าเขมรทำอะไรไว้ให้เขมรฟ้องฝ่ายเดียวไม่ได้ไทยก็ฟ้องเขมรเรื่องการวางทุ่น พี เอ็ม เอ็น สอง เขมรก็ปฏิเสธเฉยก็ว่ากันต่อไปแต่ว่ามันมีภาพการฝึกของ เอฟ ห้า Super Tigris เป็นการฝึกซ้อมปฏิบัติตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ยี่สิบสี่ทับเจ็ด ยี่สิบสี่ ก็คือ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เจ็ด ก็คือ เจ็ด วันนะครับ Eagle All Day All Night ของฝูงบิน สองหนึ่งหนึ่ง กองบินที่ ยี่สิบเอ็ด อุบลราชธานี เป็นการซ้อมโจมตีภาคพื้น ซึ่งปกติ เอฟ ห้า Super Tigris หรือว่า เอฟ ห้า ที เอช เป็นเครื่องบินขับไล่ คนไทยเฮ เอฟ ห้า มาแล้ว แต่ว่าเขมรตกใจ ซ้อมโจมตีเขมรหรือเปล่า จ้องฟ้องว่ายั่วยุเตรียมการอยู่แล้ว การโจมตีครั้งที่แล้วหลายคนสงสัยว่าทำไม เอฟ ห้า ไม่ออกงาน ทั้งที่เป็นบ้านของตัวเอง เป็นเขตความรับผิดชอบของตัวเอง แอดมินอธิบายไปว่า f 16 กับ Gripen พร้อมมากกว่า จึงใช้ f 16 กับ Gripen ก่อน แทบไม่เห็นความเคลื่อนไหวของ เอฟ ห้า ยอมรับว่าหลายคนผิดหวัง แต่ก็อยู่ที่การตัดสินใจของกองทัพ การซ้อมของ F ห้า ในครั้งนี้ ซ้อมใช้ลูกเขียว น่าจะเป็น mk แปดสิบสอง หรือว่า Mark แปดสิบสอง หรือไม่ก็ mk แปดสิบสี่ หรือว่า Mark แปดสิบสี่ อธิบายเพิ่มเติมนะครับ F ห้า ของไทยเป็น F ห้า Tiger ทู เป็นรุ่นที่อัปเกรดมาจาก F ห้า Tiger ไทยมี เอฟ ห้า อี รุ่นที่นั่งเดียว แล้วก็ เอฟ ห้า เอฟ รุ่น สอง ที่นั่ง ไทยอัปเกรดอีกครั้ง ปรับปรุงไปเป็น f 5 Super Tigris โดยบริษัท Elbit System ของอิสราเอล อยู่การช่างไว้ใจได้อยู่แล้ว ไทยอัปเกรดไปเป็น Super Tigris สิบสี่ ลำ ได้ระบบอุปกรณ์เยอะพอสมควรแก่เหตุ อาวุธโจมตีภาคพื้นก็ใช้ได้ทั้ง Maverick gbu สิบสอง Paveway ก็ใช้ได้ jdam ก็ใช้ได้นะครับ แต่ว่าไทยไม่มี jdam ก็ต้องใช้ลูกเขียวธรรมดาไปก่อน มีเทคนิคการปล่อยอยู่แล้ว ก็ต้องซ้อมเพื่อความชำนาญ มันก็สงสัยว่าทำไม F ห้า ต้องมาซ้อมในตอนนี้ f 16 กับ Gripen ก็น่าจะเหลือๆแล้ว ทำไมให้ปู่ F ห้า ต้องมาลำบากแบบนี้ ถ้าเราจะคิดว่าเป็นการเอามาเผื่อไว้แทน Gripen ก็คิดได้ เพราะว่า Gripen ต้องเก็บตัว ก่อนที่จะมีการเซ็นสัญญาซื้อขายจริงๆกับสวีเดน ในวันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคม เขมรก็ฟ้องสวีเดนอยู่ ให้ระงับการขาย Gripen อ้างรุกราน สวีเดนก็จับตามองอยู่ ช่วงนี้ถ้าเกิดอะไรขึ้น ก็ไม่เสี่ยงใช้ Gripen มาใช้ F ห้า ดีกว่าเผื่อไว้ มันก็เป็นไปได้นะครับ F ห้า ถือว่าเป็นบรรพบุรุษของ Gripen ก็ว่าได้ คิดว่าเขมรจะตามฟ้อง F ห้า แน่ ถ้าไทยใช้ F ห้า ในการโจมตี แต่ว่า F ห้า หมดวาระการติดตามจากสหรัฐแล้ว ข้อจำกัดน้อย ถามว่า F ห้า จะรอดจากขีปนาวุธประทับบ่าไหม ก็อยู่ที่ฝีมือนักบิน แต่ว่าระบบป้องกัน อิสราเอลใส่มาให้อยู่แล้ว มันพอได้ไม่น่าห่วงอะไร อาจจะได้เห็น F ห้า ออกงานก็เป็นไปได้นะครับ